ก่อนที่เราจะไปดูการทดลองกันนะคะ ครูก็มี คิว อาร์ Code ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องสารแม่เหล็ก มาให้นักเรียนได้ศึกษาประกอบกับวีดิทัศน์การทดลองเรื่องสารแม่เหล็ก โดยนักเรียนนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูได้เลย หรือจะเข้าไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ จากนั้นกดไปยังเพิ่มเพื่อนและสแกน คิว อาร์ Code เข้าดูได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว nam tip วงอ่อนค่ะ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องสารแม่เหล็กค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ หนึ่ง แท่งแม่เหล็กค่ะ สอง กิ๊บติดผมค่ะ สาม ฝาขวดพลาสติกค่ะ สี่ แก้วพลาสติกค่ะ ห้า กรรไกรค่ะ หก เหรียญค่ะ เจ็ด หลอดกาแฟค่ะ แปด ลวดเสียบกระดาษค่ะ เก้า เข็มกลัดค่ะ สิบ ยางลบค่ะ และ สิบเอ็ด ปากกาค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทดลองจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทดลองกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทดลองนะคะ ให้นักเรียนนำวัตถุแต่ละชิ้นนะคะ วางเรียงกันบนโต๊ะ จากนั้นนะคะนำแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุทีละชิ้นนะคะ เพื่อจำแนกวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กค่ะ โดยให้นักเรียนสังเกตนะคะ ขณะที่นำแท่งแม่เหล็กวางใกล้วัตถุทีละชิ้น ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กิ๊บติดผม สอง ฝาขวดพลาสติก สาม แก้วพลาสติก สี่ กรรไกร ห้า เหรียญ หก หลอดกาแฟ เจ็ด ลวดเสียบกระดาษ แปด เข็มกลัด เก้า ยางลบ และสิบ ปากกาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนบันทึกผลการทดลองค่ะ